สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น คิว เอ นะครับ ครับผม อ่า ตอนนี้นะครับเพื่อนใน Youtube เราเมื่อกี้ หนึ่งพันสามร้อยสอง คนตอนนี้ หายไปคนนึงครับ เหลือ หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง คน ทะลุแนวต้านแรกขึ้นมาได้แล้วนะครับ หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับ แนวต้านถัดไป หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ เราต้องการสมาชิกอีก สองร้อย ท่านครับผม ติดตามมันเข้ามานะฮะ ช่องทาง Line Official ก็มีนะครับ ถ้าใครสนใจจะรับสื่อโฆษณาก็เข้าไปในนั้นได้เลยนะครับ จะมีการลงโฆษณาอัปเดตของทางร้านในทุกๆวัน แล้วก็จะเป็นช่องทางพิเศษเลยในการที่เราจะค้าขายกันซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปในช่องนั้นนะครับ เพราะว่า ยุคออนไลน์แล้วนะครับ ทุกอย่างจะยกเข้าไปในออนไลน์ให้หมดเลย ซื้อในนั้นจะมีของแถมของแจกอะไรสนุกสนุกแล้วก็สิทธิพิเศษด้วยของสำหรับคนที่ซื้อใน Line Official เท่านั้นนะครับ บอกเลยคือเราต้องการให้คุณเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับ มันจะได้ง่ายฮะ เวลายิงสื่อโฆษณาทีรับรู้ทีกันหมดเลย หรือมีอะไรมาแจกก็อยู่ในนั้นเลยนะครับ เป็นสังคมกันว่ากันไปอ่ะวันนี้ เพื่อนๆถามมานะครับ เขาถามมาว่าพี่ครับ ยังคงวนเวียนอยู่กับ Spyderco นะ มีรุ่นใหม่รุ่นเก่าหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆนะครับ สนใจตัวไหนก็ดูดูเป็นความรู้ ไม่ได้ไม่ได้จะดันขายของอะไรเลยนะสนุกสนุกกันนะครับ บางคนก็มีคำถามเขาไม่รู้จะไปถามใคร พอผมมีจับทำรายการเขาก็เลยมาถามกูนี่แหละ อ่ะ เพื่อนเขาถามว่าพี่ ผมมี ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี อยู่แล้วตั้งนานแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเพิ่งมาเล่นใหม่ ทำไมมันมี เอส สี่สิบห้า วี เอ็น คำมันยาวๆออกมาว่าพี่ มันจะมีอะไรออกมาอีกเรื่อยๆเหรอหรือยังไงครับ ประมาณเขาถามว่าเขาเขาเล่นมีดสักพักหนึ่งแล้วเขาก็หายไป แล้วเขาก็กลับมาในวงการอีกแล้วเขาก็อ้าวมีดมันเปลี่ยนเบอร์เหล็กอีกแล้ววะทีแรกนึกว่า เอส สามสิบ วี ตอนนั้นแม่งนิ่งสุดแล้วนะ มันก็ไม่นิ่งครับ มันจะหาเปลี่ยนเบอร์ไปเรื่อยๆครับ มันจะหาเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนใบเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยๆครับเขาไม่เห็นเขางงเลยนะพาราสามอ่ะ วันนี้ก็จัดไปเล่มหนึ่งนะครับ พาราสามเดี๋ยวนี้ เอส สี่สิบห้า วี เอ็น ตัวด้าม จี สิบ นะ เอส สี่สิบห้า วี เอ็น เนี่ยเขาถามว่าพี่มันต่างจากไอ้นี่ยังไงอ่ะมันต่างกันเยอะไหมอ่ะนี่ เอส สามสิบ วี เอาเอาชื่อเต็มเต็ม ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี ฟังนะ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี ซี พี เอ็ม เอส สี่สิบห้า วี เอ็น อันนี้พาราสามนะครับ มา มันต่างกันยังไงใช่ไหม มันต่างทางการวิจัยครับ การวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะฮะ ผมเล่าประวัติคือเราไม่ต้องลงลึกมากเนาะ เราเป็น end user เอาแค่รู้พอน้ำจิ้มพอว่ามันเป็นอะไรกันมาวะ ประวัตินะครับ ประวัติของพวกตระกูล เอส สามสิบ วี เนี่ย ไอ้พวก ซี พี เอ็ม ซี พี เอ็ม เนี่ยเป็นกระบวนการผลิตนะครับ ตัดหัวออกก่อน เรียกเรียกชื่อเป็นคำของมัน เอส สามสิบ วี เอส สี่สิบห้า วี เอ็น เรียกเป็นชื่อมันนะครับตัดกระบวนการมันออก กระบวนการพวกนี้เริ่มมาจากปี หนึ่งเก้าสามห้า นะครับผมค้นประวัติมาให้นะครับ มันเริ่มต้นที่สแตนเลสเบอร์ สี่สี่ศูนย์ ซี นั่นแหละนะฮะเริ่มต้นมาที่ตัวนั้นเลย สัดส่วนของมันคือคาร์บอน หนึ่งจุดศูนย์ห้า โครเมียม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โมลิบดีนัม ศูนย์จุดสี่ สมัยสงครามโลกเลยครับสมัยนั้นเลยเขาก็ทำตัวเนี้ยมันง่ายสุดมีอะไรบ้างอ่ะมีคาร์บอนโครเมียมโมลิบดีนัมแม่งเป็นสแตนเลสแล้วใช้กันทั่วโลกใช้กันถึงยันทุกวันเนี้ย กันโซ่แต่ก่อนก็ สี่สี่ศูนย์ ซี เดี๋ยวนี้แม่งเปลี่ยนไปเล่น ดี ทู แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับ ต่อมาพัฒนาในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า สี่สี่ศูนย์ ซี ถูกปรับสูตรให้เป็น หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม Spyderco แต่ก่อนก็ หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม นะเออตัวอเมริกา หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม เดี๋ยวนี้ หาไม่ได้แล้วนะเขาไม่ค่อยเล่นกันแล้วเขาเปลี่ยนเหล็ก หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม มีอะไรอ่ะ เขาก็เอาไอ้ สี่สี่ศูนย์ ซี อ่ะมาพัฒนาต่อ คาร์บอนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม โครเมียม สิบสี่ ดึงโครเมียมลงจาก สิบเจ็ด เป็น สิบสี่ แล้วไป up โมลิบดีนัมขึ้นมา สี่ อ่าอะไรประมาณนี้ เนี่ยมันจะเป็นสูตรเคมีอะไรประมาณนี้ครับผมเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆจะได้เข้าใจปี หนึ่งเก้าแปดสาม เออกูเกิดแล้วเว้ยผมเกิดปี แปดสิบ เขาพัฒนารุ่น เอส หกสิบ วี ขึ้นมานะครับอัดคาร์บอนเพิ่มเป็น สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ อัดโครเมียมขึ้นไปเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม เพิ่มโมลิบดีนัมเป็น ศูนย์จุดสี่ แม่งคล้ายๆกับ สี่สี่ศูนย์ ซี เลยแต่ยัดคาร์บอนเข้าไปเพิ่ม เป็น สองจุดหนึ่งห้า และที่เติมมาสังเกตไหม เอส หกสิบ วี มันมี V ตามข้างหลัง V ข้างหลังมันคือวานาเดียมครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไอ้วานาเดียมคาร์ไบด์เนี่ยมันมีความแข็งมากกว่าโครเมียมคาร์ไบด์ เขาเริ่มค้นพบวานาเดียมแล้วเขาก็เลยเอามันมาผลิตเป็น เอส หกสิบ วี Spyderco ก็เอามาเล่นนะครับสมัยก่อนแล้วตั้งแต่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ ดูประวัติแล้วเฮ้ยคุ้นๆว่า พอมาในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เอส เก้าสิบ วี ก็มาครับ เอส เก้าสิบ วี นี่คาร์บอนตึบเลยนะ สองจุดสาม มันน่าจะใช้ base เดียวกับ หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม อ่ะเพราะว่าโครเมียมมันใช้ สิบสี่ โมลิบดีนัมดึงลงมา หนึ่ง แล้วก็ไปเติมวานาเดียม เก้า ครับเขาค้นพบแล้วว่าไอ้วานาเดียมเนี่ยแม่งดีจริง แม่งเป็นธาตุที่เอามาผสมแล้วแม่งแข็งมันทำให้มีดมันแข็งขึ้นนะครับแล้วก็มี edge retention ที่ดีขึ้นนะ ปี สองพันหนึ่ง พ้นโลกแตกไปแล้วใช่ไหมโลกแตกปี สองพัน ปี สองพันหนึ่ง เฮ้ยเชี่ยโลกไม่แตกเว้ยเฮ้ยเอาเราไปกันต่อฮะ เขาพบว่า เขาพบ เอส สามสิบ วี ครับ คือตัวนี้เออมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เอส สามสิบ วี เนี่ยมาโผล่ปี สองพันหนึ่ง นะฮะ โดยที่มีพื้นฐานของคาร์บอน หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับดึงคาร์บอนลงมาให้ต่ำกว่า เอส เก้าสิบ วี นะครับ แต่โครเมียม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือน เอส เก้าสิบ วี เลยโมลิบดีนัมเพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโมลิบดีนัมเข้าไปนะครับแล้วก็เพิ่มวานาเดียมแล้วก็ลดวานาเดียมลงมาเหลือประมาณ สี่ แล้วก็ไปเริ่มไปเติมไนโตรเจนละ ศูนย์จุดสอง เริ่มไปยุ่งกับไนโตรเจนแล้วฮะ หลังจากนี้ไอในไอไนโตรเจนเนี่ยมันช่วยมันช่วยทำให้แข็งด้วยนะครับเพิ่มความอะไรอะ เพิ่ม Edge Retention น่ะ Wear Resistance น่ะเขาเริ่มเติมไนโตรเจนเข้าไปแล้ว จนมาในปี สองพันเก้า นะครับเขาค้นพบไปเรื่อยตอนนั้นไอ้ตัวนี้หยุด stop อยู่ที่ปี สองพันหนึ่ง นะเทคโนโลยี เอส สามสิบ วี เนี่ยแม่งดีไหมดีมากแล้วนะตอนนั้นเพื่อนๆอาจจะหายไปช่วงนั้นนะครับแล้วพบว่าในปี สองพันเก้า เขาค้นพบ เอส สามสิบห้า วี เอ็น แต่ยังไม่แพร่หลายตอนนั้นมันยังแพงอยู่นะครับ เอส สามสิบ วี เนี่ยเขาเริ่มโยนเข้าไปในตลาดแล้วตอนนั้นเราจะเห็น เอส สามสิบ วี กับ หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม ที่มันวิ่งกันเนี่ยเป็นเป็นมีด Made in ยู เอส เอ ขายกันระบึ้มระบ้ำเลยสมัยก่อนนะครับ เราก็เริ่มมาเคาะเฮ้ย ทางด้านของการพัฒนาคุณสังเกตไหมว่ารถยนต์ปัจจุบันน่ะ ที่มันใช้น้ำมันน่ะ แม่งก็ยังพัฒนาเครื่องยนต์อยู่เลย สังเกตไหม ตัวเบสสี่สูบเบสสี่สูบเบสหกสูบ แปดสูบมีหมดนะครับตัดทิ้งเล่นเล่นหกสูบก่อนหกสูบตัดทิ้งเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเป็นสี่สูบอ่ะว่าไปก็พัฒนาก็ยังใช้ ใช้เครื่องยนต์น้ำมัน น้ำมันอยู่เลยเหมือนเดิมเลยแต่พัฒนาไปเรื่อยๆฮะออกมาห้าสูบมันก็มีบางช่วงซีวิก เปลี่ยนไปกลับมาสี่สูบ หกสูบไปช่วง สอง เจ แซด หนึ่ง เจ แซด อ่ะไปดึงกันตรงนั้นหกสูบมันเปลืองไป กลับมาสี่สูบไอ้เหี้ยสลับไปเรื่อยแต่แม่งก็ยังเป็นระบบลูกสูบอยู่อ่ะจะสูบตั้งสูบข้างบ็อกเซอร์เอาอะไรกันเอาเป็น V ไหม ก็ยังเป็นเครื่องกระบอกสูบอยู่ จนปัจจุบันเนี่ยไอ้ทุกยี่ห้อทุกค่ายเนี่ยแม่งก็กระบอกสูบหมด หลังๆเริ่มมากระบอกสูบมารวมกับไฟฟ้าบ้างไฮบริด ไอ้เหี้ยไปรถยนต์แล้ว <laughs> อ้าวจริงไหม จริงไหม และทุกวันนี้ก็ยังมีคนพัฒนาไอ้รถ กระบอกสูบอยู่เนี่ยเหมือนเดิมเลยทำยังไงอ่ะให้วิ่งได้เร็วขึ้น วิ่งได้แรงขึ้น เร้าใจขึ้นกินน้ำมันน้อยลงน้ำหนักเบาลงก็พัฒนากันอย่างนี้แหละหลักการอ่ะเพราะถ้าไม่พัฒนามันก็จะหยุดถูกไหมมนุษย์มันก็นั่งเง่านี่คิดอะไรดีวะนี่มันดีที่สุดในโลกแล้ว ดีแล้วรถดีที่สุดดีดีเยี่ยมแล้วรถยนต์กูดีสุดแม่งจะไม่มีเครื่องบิน ไอ้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยแม่งก็นั่งคิดค้นไอ้เรื่องพวกนี้แหละขึ้นมาแหละวันๆนะแม่งก็อยู่ในแลบมานั่งดูกัน โดยมีพื้นฐานว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่ได้ดีที่สุด มันมีจุดด้อยของมันอันนี้จุดด้อยของมันคืออะไรอ่ะเพื่อนๆลองมานั่งดูกันนะวันนี้เราลองวิจัยกันดูไหม แม่งเปลี่ยนไปรายการวิจัยเฉยเลยเดี๋ยวผมไปขมวดตอนหลังให้อ่ะเนี่ยอ่ะ เนี่ยแม่งเริ่มต้นมา สี่สี่ศูนย์ ซี เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยแม่งก็มีแต่ สี่สี่ศูนย์ ซี เลยเหี้ยก็นั่งดูกันอยู่เนี่ย มึงว่ามันดีไหมผมว่ามันดีที่สุดในโลกแล้วนายเออแล้วเราไม่ต้องทำแล้วผ่านไป นึกถึงเวลานะฮะโลกผ่านเวลามาเขาไปทำอะไรกับ สี่สี่ศูนย์ ซี เลยเราลองจินตนาการสมมุติไปด้วยกันนะณวันนั้นน่ะ รบกับเยอรมันก็ไม่คิดเหี้ยเลยก็ สี่ศูนย์ ซี ไปประเทศไหนก็ สี่ศูนย์ ซี สี่สี่ศูนย์ ซี แล้วก็ไม่ทำเหี้ยอะไรผ่านเวลามาจนตอนนี้ มันคงจะไม่มีไอ้มีดพวกนี้ที่วางบนโต๊ะให้คุณเล่นอ่ะเพราะว่ามันก็สุดแสนจะธรรมดาจังเลย มีดมันก็แค่พับได้แล้วมันก็ สี่สี่ศูนย์ ซี ไปที่ไหนก็ มันก็มีดพับกล่องแดง สี่สี่ศูนย์ ซี เอ้าเขาไม่เปลี่ยนมาใหม่เหรอก็เขาบอกว่ามันดีที่สุดในโลกแล้วเออใช่แล้วมึงก็เชื่อมันอย่างนั้นนะ เออใช่มันดีที่สุดในโลก มันก็ไม่เกิดการพัฒนาขึ้นมา รถยนต์ดีไหมดีโอ้โหขับไวดีสบาย แบบอะไรก็ดีหมดอ่ะดีหมดเลย Ford Model One ดีจังเลย ดีจังวันเวลาผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ยังขับ Ford Model One อยู่ดีดีจังเลยขนมะพร้าวขนอะไรก็ยัดยัดเข้าไปคนก็ยัดยัดเข้าไปโมเดลเดียวก็ขับมาทั้งโลกคุณนึกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมา <laughs> ดีจังเลย เอาใหม่ย้อนกลับใหม่ ย้อนเวลากลับไปใหม่ปีนครับสามารถ เฮ้ยมึงดูดิ ไม่ดีว่ะ มันไม่ดีตรงไหนอะกูก็ว่ามันดีนะเอ้า มึงคิดดูนะ โครเมียมสิบเจ็ด แม่งสมัยก่อนกว่าจะเอากันได้แผ่นนึงนี่ หลอมกันมันเลยนะมึง มึงทำให้มันง่ายขึ้นได้ไหมอะแต่คุณภาพเท่าเดิมเออว่ะ เออเออเออเฮ้ยเดี๋ยวกูลองปรับสูตรดูแม่งก็ปรับมาเป็นหนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม ไง ไม่ต้องยัดโครเมียมเข้าไปเยอะแล้ว แต่ไปหาเทคโนโลยีใหม่ในการยัดธาตุอื่นเข้าไปแทนที่มันอาจจะง่ายกว่าและได้คุณสมบัติที่ดีกว่าแม่งก็เลยไปยัดโมลิบดีนัมเข้าไปสี่ดึงโครเมียมลงจากสิบเจ็ดเหลือสิบสี่ทำไมอ่ะ นี่ไงกูได้หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม มาละ อย่างน้อยของกูยังอาจจะผลิตง่ายอันที่ผมสมมุตินะอาจจะผลิตง่ายกว่าของมึงแต่คุณสมบัติเหมือนของมึงเลย เนี่ยเอามาใช้งานได้เหมือนเหมือน สี่สี่ศูนย์ ซี เลยแต่ของกูผลิตได้เร็วกว่าไวกว่าเว้ยกูเปลี่ยนสูตรเหล็กกูใช้หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม ทำงานได้เหมือนมึงเลยราคาถูกลงด้วย มันจะเกิดการพัฒนาเกิดขึ้น แล้วมันดีสุดหรือยังวะหนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม เนี่ย กูว่ามันดีสุดแล้วอ่ะมันก็จะกลับไปนู่นนะไอ้ยุคนั้นนะ <laughs> ที่เราสมมุติกันอ่ะมีดมันจะไม่มีตรงนี้เฮ้ยมันยังไม่ดีว่ะมันดีได้กว่านี้อีก มันทำให้มันเจ๋งกว่านี้ได้ป่าวะมันทำให้มันแข็งกว่านี้ได้ไหมทำให้มันเหนียวกว่านี้ได้ไหมแล้วทำให้มันมีมูลค่ามากกว่านี้ได้ไหม ได้แต่มึงต้องใช้เทคโนโลยี ซี พี เอ็ม นะเออมึงไปคิดมา แม่งก็เลยออก ซี พี เอ็ม เอส หกสิบ วี มาไงเอาทำไมมันมี V ตามมาข้างหลังด้วยอ่ะก็กูค้นพบแล้วอ่ะไอ้แลบนั้นมันบอกว่าไอ้วาเดเนียมวาเดเนียมคาร์บายแม่งดีกว่าโครเมียมคาร์บายอ่ะ เออแล้วกูก็มีเครื่องสามารถยัดมันลงไปในนี้ได้แล้วอ่ะ มึงเอาไหม แพงนะ เอาแพงไม่ว่ากูมีตังค์กูอยากได้เอาเอาเอาไปเอาไป มา เอส สามสิบ วี แล้วมันดีสุดยังไงเหมือนกันเลยเหมือนรถทุกวันจนปัจจุบันเนี่ยแม่งมีรถไฟฟ้ามาแล้วแต่ก่อนยังไม่มีนะเดี๋ยวนี้มาแต่ยังไม่ดังยังไม่โดนเริ่มมีแล้วเริ่มคลืบคลานเข้ามาเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวไอ้มีดเนี่ยเดี๋ยวคนก็เลิกเล่นเดี๋ยวมันก็มีดาบเลเซอร์ออกมาเดี๋ยวมันก็มีเหี้ยอะไรออกมาอีกมีดเซรามิกยังมีเลยเฮ้ยมีดแล้วมันเราไม่ต้องใช้เหล็กแล้วเอาใช้เซรามิกทำเลยเคยเห็นมีดเซรามิกไหมฮะ มีดที่ไม่เป็นเซรามิกเลยอะ <laughs> หลังมีดอะ ไม่ต้องรับเขารับประกันเลยไม่ต้องรับตลอดชีพเพราะเซรามิก ไม่มีเบี้ยวมีแต่แตกหัก ตกแตกได้เลยนะมึงมีดเซรามิกอ่ะ เออเดี๋ยวนี้มันก็ไปอย่างนั้นแล้วก็มีแต่ก็อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เนี่ยคือเรื่องราวของการพัฒนาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีไอเหล็กเบอร์ใหม่ๆแปลกๆออกมาอีกเนี่ยแล้วแม่งก็พัฒนาเบอร์ใบมาจนสุดยอดละมาถึงปี สองพันเก้า เขามี เอส สามสิบห้า วี เอ็น กันมาละ เอส สามสิบห้า วี เอ็น เขาก็มีกันมาแล้ว แล้วปัจจุบันเนี่ยก็ยังก็มี เอส สี่สิบห้า วี เอ็น เข้ามาแล้วก็คือรุ่นนี้นะครับในปี สองพันสิบเก้า เขาคิด เอส สี่สิบห้า วี เอ็น เข้ามาแล้ว คำถามครับครูอ่ะผมเอา เอส สี่สิบห้า วี เอ็น ให้จบก่อนนะครับ เอส สี่สิบห้า วี เอ็น เนี่ยแม่ง base เป็น เอส สามสิบ วี เลยนะครับมีโครเมียมเหมือนมีคาร์บอนประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่ห้าสี่แปด เหมือนกันโครเมียมนี่ สิบหก จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับโมลิบดีนัมสองวานาเดียมสามไนโอเบียม ศูนย์จุดห้า ไนโตรเจน ศูนย์จุดหนึ่งห้า มันเอาธาตุอื่นๆใส่เข้าไปในนี้อีกเพื่อตึงคุณสมบัติของมัน หลังจากที่มันพัฒนาเพิ่มมาอีกสิบ สิบแปดปีเกือบยี่สิบปีอ่ะพัฒนาขึ้นมาจากตัวนี้เป็นตัวนี้ กูผมถามหน่อยดิถ้าไหนตัวนี้มันดีแล้วทำไมเขายังทำ เอส สามสิบ วี อยู่อ่ะ เนี่ยรถตลาด รถตลาดรถซีดานทั่วๆไปที่เขาว่าเฮ้ยคุณสมบัติมันดีกว่ามีดตามห้างทั่วๆไปอ่ะ เนี่ย รถซีดาน เบนซ์ซีดานสักคันนึงวะเบนซ์สี่ประตูสักคันวะ ซีคลาสหน่อยอ่ะแต่เบนซ์นะเว้ยอ่าเอาเบนซ์หน่อย ไอเนี่ย รถสปอร์ต รถสปอร์ตมีไม่เยอะแต่แม่งเท่แล้วแพงด้วยนะกรุณา นะไอ้นี่นั่งสบายหรูนี่แบรนด์แม่งก็หรูด้วยเออออกมาเป็นเบนซ์สปอร์ตเลยเบนซ์เหมือนกันนะ แต่เบนซ์เกาวิงเว้ย เนี่ย เออมันเท่ระดับนั้นน่ะโอเคไหมฮะ แต่ก็ยังคงทำเบนซ์อยู่ เมื่อวันหนึ่งเทคโนโลยีตัวนี้ ถูกพัฒนาขึ้นมาเบนซ์ตัวนี้จะหายไป จะถูกทดแทนด้วยตัวนี้ native ตัวนี้อาจจะวันณวันนั้นนะอาจจะเปลี่ยนไปใช้ เอส สี่สิบห้า วี เอ็น และอีกสิบปีผ่านเข้ามานะถ้าถ้าเทคโนโลยีมีดนี่เขายังเอาอยู่นะยังมีคนมานั่งดูแล้วก็บอกว่ามันไม่ดีอยู่เสมอแล้วพัฒนาขึ้นมาเป็นเหล็กเหี้ยอะไรขึ้นมาอีกอันนึงไอ้เหี้ยเนี่ยก็จะกลายเป็นเบนซ์ C Class เอส สี่สิบห้า วี เอ็น เนี่ยแล้วก็มีไอ้เหล็กเหี้ยเนี่ยขึ้นมา ก็มาเป็นเบนซ์เกาวิงณวันนี้แหละ มันก็สลับกันแบบนี้ครับ ทำไมเขาต้องมองให้เป็นแบบนั้นด้วยรู้ไหม ทำไมมันต้องไม่ดีตลอดเวลาเลยวะ ไอ้ไม่ดีมันมีตั้งหลายมุมนะแพงไปเปล่าวะทำยากไปเปล่าวะทำให้มันง่ายได้ไหมเฮ้ยดีไซน์มันไม่โดนใจลูกค้าเลยว่ะ เฮ้ยบริษัทคู่แข่งแม่งออกเลยมาเต็มเลยเราก็ต้องออก ที่เขาทำเนี่ยก็เพื่อให้มึงได้มีงานกันในทุกๆวันนี่ไง ไอ้เหี้ยแล้วถ้าจบวันหนึ่งวันดีคือดีเดินเข้าไปในแผนกหัวหน้ามึงบอกว่าวันนี้ไม่ต้องทำหาอะไรแล้วทุกอย่างดีหมดแล้วพวกมึงอาออกกันได้หมดเลย <laughs> ก็ตกงานกันนะสิครับมึงก็ต้องกรุณาหาหัวหน้าดีๆที่แม่งคิดงานที่อะไรให้มึงได้อะทำให้บริษัทเขายังจ้างมึงต่อ โอเคไหมบางทีแล้วแม่งก็ต้องเคลมหัวหน้าว่านะหัวหน้าไม่มีงานอะไรเลยเหรอปีนี้ หัวหน้าไม่เห็นอะไรเลยเหรอ ปิดไฟไหมลดประหยัดพลังงานอะไรไหมหัวหน้าไม่ทำอะไรเลยฮะปีนี้ฮะ หัวหน้าไม่ทำเหี้ยอะไรเลยฮะไม่ทำเหี้ยอะไรให้บริษัทเลยฮะไม่ทำให้บริษัทลดต้นทุนหรือ ขยะน้อยลงไหมฮะหรือลดการใช้กระดาษไหมหัวหน้าหัวหน้าไม่คิดเหี้ยอะไรเลยครับ แล้วปีหน้าผมไม่โดนไล่ออกอะฮะหัวหน้า <laughs> ใช่ไหมผมไม่มีอะไรทำแล้วนี่ทุกอย่างดีหมด perfect เลิศหมดแล้วเนี่ย ไม่มีอ่ะ ถ้าถ้าคุณพบว่าหัวหน้าหัวหน้าของคุณแม่งเป็นอย่างนั้นนะ วันวันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะ แดกแต่เงินกินกินแต่เงินเดือนอ่ะแล้วก็กินแต่ค่าประชุมอ่ะ มึงช่วยกรุณาหาหัวหน้าคนใหม่มาแทนไอ้เหี้ยนี่หน่อยนะมึงจะได้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นไม่งั้นล่ะมึงก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ พูดเหมือนประสบการณ์ส่วนตัว <laughs> ไปดีกว่าสวัสดีครับ